สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องปุ๊แม่น้องหมิวนะคะ เจอกันในรถนะคะทุกคน ตอนนี้เราก็กำลังจะเดินทาง ออกไปซื้อของให้ยายนะคะ ก็ไปซื้อแพมเพิร์สอีกแล้วทุกคน ตั้งแต่ปุ๊มาอยู่นี่ก็จะครึ่งเดือนละ จะสามอาทิตย์แล้วนะคะ ที่มาบ้าน สองอาทิตย์กว่าๆจะเข้าสามอาทิตย์นะคะ ก่อนเราจะกลับ โอ้แพมเพิร์สนะคะ ทั้งๆที่ทางโรงพยาบาลเนาะ เขาเรียกทางอะไรอะ่ะ เขาก็ช่วยนะคะ แต่ว่าเขาก็ช่วยแค่เดือนละห่อหรือสองห่อนี่แหละ ไม่แน่ใจนะคะ ขนาดไปเบิก อ่า ไปเบิกเตียงนะคะ เตียงคนป่วย ก็ไม่พอนะคะ เราก็เดินทางไปกันนะคะ ก็นั่นแหละ ก็คือไปเบิก อ่า เตียงแล้ว แต่ก็ไม่พอ เพราะว่าคนแก่เยอะ คนป่วยเยอะนะคะ ก็รอ รอจนกว่าเตียงจะว่าง แล้วก็ แพมเพิร์สก็ นั่นแหละ ซื้อเนาะ ไปซื้อนะคะ เดือนนี้ เดือนนี้ไปซื้อสองรอบแล้ว รอบหนึ่ง ก่อนสิ้นเดือน รอบหนึ่ง ก่อนสิ้นเดือนรอบหนึ่ง แล้วก็ไปซื้อวันนั้นอีกรอบหนึ่ง ตอนนี้รอบที่สาม วันหนึ่งน่าจะวันละสอง น่าจะวันละสามผืนหรือเปล่า เมื่อวานยายก็เขาเรียกว่า อ่า ถ่ายท้องเนาะ ก็ประมาณสองสามรอบ เหมือน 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 เหมือนแบบว่า คนแก่กลับไปเป็นเด็กอีกครั้งอ่ะทุกคน คือแบบว่า <laughs> คือแบบเหมือน เหมือนเลี้ยงลูกเด็กเลยอ่ะ <laughs> ที่ซื้อแพมเพิร์สนับไม่ถ้วนนะทุกคน <laughs> ที่ซื้อแพมเพิร์สนับไม่ถ้วนก็เลย นั่นแหละ ก็ดูแลไปนะ ก็เดินทางไปซื้อกับน้องหมิวสองคนนะคะ เด็กๆก็ปิดเทอมกันแล้ว อ่า พ่อแม่เขามารับไปกรุงเทพ ก็เงียบหน่อย จะเหลืออยู่บ้านหนึ่ง อืม แต่ก็ตอนกลางวันเขาก็ทำงานช่วยตาเขาช่วยยายเขาเนาะ ก็อาจจะมาวิ่งมาเล่นบ้าง มาเล่นบ้านบ้าง ก็เงียบ เดี๋ยวหมิวกับปุ๊ก็เดินทางกลับจำปาดงก็ เดี๋ยวยายก็เงียบอีก <laughs> ยังไงก็ต้องกลับนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวหมิวก็เปิดเทอมแล้ว เดี๋ยวหมิวเปิดเทอมแล้วยังไงก็ต้องเดินทางกลับ ก็ห่วงงานทางโน้นเหมือนกันนะคะ ก็เห็นสวเขาดูคลิปให้สวเขาทุกวันนะคะ โทรหายาชิโทรหาพี่เสือนะคะ ก็ถามข่าวอยู่เหมือนกัน ไปเดี๋ยวเราก็ไปซื้อแพมเพิร์สกันนะคะทุกคน ตอนนี้เราก็ได้มาถึงร้านแล้วนะคะทุกคน นี่ร้านที่เราจะมาซื้อของนะคะ บุญนำซูเปอร์โฮม อ่านถูกไหม
อืม
โอ้โห อ่านได้ ไปกันค่ะ นี่ป้าย
นี่
ไปซื้อแพมเพิร์สให้ยายมาดูอะไร
ไม่ อยากได้อันนี้
คืออะไร
มันคือยางลบที่มันเป็นเหมือนคัตเตอร์
ไม่เอา ไปไปดูแพมเพิร์สให้ยายก่อน ไปอ่านดูราคาวันนี้มันมีหรือเปล่า แล้วก็เลาะหาแพมเพิร์สให้ยาย ร้านนี้ก็จะมีขายของทุกอย่างนะคะทุกคน
มันคืออะไรอ่ะ
อันนี้เป็นโซนของเล่น
พัดลม
เฮ้ย มีเครื่องปั่นด้วยเหรอ
ก็มีแบบ
ไป ราคาเท่าไหร่ มีไหม มีอันเดียวเหรอ เอ็กซ์ แอล นะ
ไม่มีบอกราคาอีกแล้วอ่ะ
น่าจะสองร้อยยี่สิบกว่าบาทนั่นแหละ สิบสี่ชิ้น และตัวอื่นล่ะ
ตัวอื่นไม่รู้เหมือนกัน
สิบสอง สิบสองชิ้น เอ็กซ์ แอล ไหม
ไม่ L
เบอร์ L ไม่มี มีอันเดียว เดี๋ยวไปถามพนักงานเขาก่อน ไป ไปถาม เราก็มาหาร้านที่สองนะคะ ร้านแรก ก็คือว่า หมด นี่ไง เอาเลย
ไม่หมดอะไร
อย่าบอกว่าเหลืออันเดียวนะ
เดียว
เหลืออันเดียวอีก โอ้โห ร้านละอันเลยเหรอ หายากมาก
อย่างน้อยก็
ไซส์เอ็กซ์ แอล
อย่างน้อยก็โชคดีที่มันมี
เหลือร้านละอัน
โดเรมอน
ไปเดิน
ไปหาอะไรดูกันเถอะ
ไปเลาะตลาดไหม ไปจ่ายก่อน
อยากเดินอยู่ในร้านนี้ค่ะ
เราก็ได้แพมเพิร์สแล้วนะคะ หนึ่งห่อ ร้านละห่อ เราก็จะเดินดูตลาดมีอะไรกินบ้าง
เยได้
หัวละสิบห้าบาท เดินไป
ไปไหน
เดินไปทางนู้น ว่ามีอะไรกิน
เสื้อแบบ
กินอะไรถึงจะแซ่บ
ที่
อยากกินปากหม้อ มีไหมปากหม้อ ตลาดเนี่ยก็ช่วงอันนี้ก็จะเป็นประมาณนี้นะทุกคน ตำเมี่ยง มาตลาดแล้วก็คิดไม่ออกว่าเราจะกินอะไร
ปลาดุกเนาะส้มตำปลาดุก กินไหมส้มตำปลาดุก
จะไปซื้อปลาดุกทำไมตาก็ได้ปลาอยู่ เดี๋ยวตาก็บ่นหรอก เห็ดหูหนู เห็ดโขน ไปแกงหน่อไม้เบาะ ไปใส่แกงหน่อไม้เบาะ อะไรอ่ะ โอ้โห
ตอนนี้มีแล้ว
กอย ขนมปัง มันจะกินอะไร
เหมือนเดินให้มันหายเหนื่อยนะ
กินไหมนี่ขนมอันนี้นี่ ไม่กินเหรอ อันนี้ล่ะ ขนมอันนี้ล่ะ เอ๊ะ
เสื้อ ไม่มีจะถ่ายเอาไปดูเสื้อป่ะ
แม่จะซื้ออันนี้
อะไรอ่ะ
อันนี้หัวละยี่สิบบาท
ยี่สิบยี่ห้าสามสิบ
สิบห้าบาท เอาหัวนี้ละ หัวละสิบห้าบาท ผักหอมหน่อย ผักหอมไม่มี ผักหอม ผักหอม อ้าว เป็นเท่าไหร่